สวัสดีนะครับอยู่ผม BK1 นะครับวันนี้เราอยู่กับมอดปืนที่มีชื่อว่า Timeless and Classic Zero นะครับหรือว่า แอดออนปืนนะครับสำหรับเกม Minecraft บนมือถือนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเขาก็ได้อัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถนะครับ เล่นใน Minecraft บนมือถือนะครับเวอร์ชันล่าสุดได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมเขาก็ได้มีปืนเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมลองยิงแป๊บนึงนี่นะครับ sniper นะครับตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีปืนเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับผมก็จะมีปืนอะไรบ้างนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกดลูกกระดิ่งนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่านะครับผม
โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมก็มี Netflix 4K นะครับจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Shark Premium นั่นเองนะครับผมสำหรับ Netflix 4K อันนี้นะครับสามารถรับชมได้ทั้งบนมือถือนะครับ iPad และก็คอมนะครับหรือว่านะครับถ้าใครอยากจะรับชมพร้อมกับครอบครัวบนทีวีนะครับก็จะมีโปรรายวันรายเดือนนะครับแล้วก็พิเศษนะครับตอนนี้นะครับสำหรับโปรหัวบ้านถาวรนะครับในราคาสุดคุ้มเลยนะครับผมสำหรับเงื่อนไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามร้านที่กำหนดนั่นเองนะฮะก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยดูแลนะให้ผู้ชมตลอดอายุการใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าสามารถนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะทางใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับผมก็สำหรับปืนใหม่ที่เพิ่มมานะครับผมก็จะมีนะครับผม FAL นะครับหรืออ่านว่า FAL หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมแล้วก็เป็น UMP 45 นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี SKS นะครับผม แล้วก็นะครับ QBZ นะครับ95นะครับผมแล้วก็ Beretta 93 นะครับผม นี่ครับที่ปืนที่เพิ่มมาใหม่นะครับก็จะมี5กระบอกนะครับผมส่วนปืนอื่นนะครับผมก็นะครับสามารถนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับว่ามีปืนอะไรบ้างนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าปืนเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นทุกทีทุกทีนะครับก็คืออัปเดตทีก็มีปืนเพิ่มทีหนึ่งนะครับโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับผมโอเค นะฮะผมแล้วเราเนี่ยนะครับสามารถนะครับผมคราฟปืนได้นะครับผมคราฟกระสุนได้นะครับหรือว่าแต่งปืนได้เองนะครับก็คือโต๊ะพวกนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟปืนนะครับผมนี่ครับ ก็สามารถคราฟได้ทุกกระบอกเลยนะครับผมอย่างเช่นนะครับผู้ชมจะคราฟ SKS นะครับก็หาส่วนผสมตามนี้มาเลย นะฮะก็คือ iron นะครับผม lapis นะครับแล้วก็ไม้นั่นเองนะฮะในการคราฟนะครับ ก็ปืนแต่ละปืนเนี่ยนะครับก็จะคราฟแตกต่างกันไปเนาะ นะครับส่วนผสมนะครับก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟกระสุนนั่นเองนะครับนี่ครับ กระสุนก็สามารถคราฟได้นะครับ นี่นะครับกดคลิกเข้าไปดูนะครับเขาต้องการนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับก็ต้องการ copper นะครับผมแล้วก็ gunpowder นั่นเองนะครับ gunpowder เนี่ยจะเป็นส่วนผสมหลักเลยนะเพราะว่ามันเป็นดินปืนนั่นเอง นะครับผมโอเค นะฮะ ไปก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า เป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับสำหรับปืนใหม่เนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับแอนิเมชันก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็การยิง นี่ เดี๋ยวผมมี นี่ครับเอาไว้ยิง โอ้ใช้ได้นะครับ UMP 45นะครับ นี่แอนิเมชันครับ อันนี้ยิงแบบไม่เล็งอะ ไอ้ปืนพวกนี้นะครับเอาไว้ยิงแบบระยะแบบกลางๆเนาะนะครับ อันนี้ SKS นะครับใครที่เคยเล่นในแบบพวก PUBG อะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยนะ SKS นะครับคุ้นหูคุ้นหู นี่นะครับให้ดูใหม่ทีนึง นี่ อันนี้แบบ scope ยิงนะฮะ ก็คือการนั่งนั่นเองนะครับ โอ้ อย่างแรงนะอันนี้คือเอาไว้ยิงระยะไกลได้นะฮะ ยอดนะครับแล้วก็ QBZ นะครับ อันนี้ใครที่เล่น PUBG ก็น่าจะเคยเห็นนะครับคุ้นหูคุ้นตานะครับ QBZ นี่นะครับผมแล้วก็บาเลต้า93นะครับ เหมือนเป็นพกแบบพกรัวครับเอายิงรัวได้นะครับ นี่นะครับผมโอเค นะครับส่วนนะครับการแต่งปืนนะครับตอนนี้นะครับมันจะแต่งได้แค่ปืน FAL นะครับผมนี่เราคลิกไปดูนะครับเห็นปะแค่ปืนใหม่นะครับที่แต่งได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่งอะไรได้บ้างนะ ก็จะมีกิฟต์นะครับที่สามารถเลือกได้นะผู้ชมชอบกิฟต์แบบไหนนะผมเอาเป็นกิฟต์จับยาวแล้วกันนะครับ แล้วก็ท้ายปืนนะครับ ท้ายปืนก็สามารถ ใส่ได้เหมือนกันนะครับชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้นะครับ เนี่ยผมไม่เคยเอาพวกนี้เลยนะ ผมเอาล่างๆตลอดนะครับ แล้วก็เลเซอร์นะครับเลเซอร์ก็ใส่ได้นะครับนี่ปึ๊บ แล้วก็ scope นะครับ ก็ใส่ได้แค่ red dot นะครับ โอเคนะครับ ดู preview นะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นเองนะครับผม โอเค นะครับก็อันนี้คือแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชม นี่ครับ นี่ โอเคครับ เรียบร้อยครับผมแต่งแล้วนะลองดูนะ นิ่งขึ้นเลยอะ กระสุนหมดฮะ <laughs> กระสุนหมด โอเคครับ มันครับผมมันครับผมโอเค นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Timeless and Classic Zero นะครับ เวอร์ชัน 0.45 นะครับคุณผู้ชมก็ ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผมก็คือวิธีการดาวน์โหลดนะครับหรือวิธีการลงเนี่ยนะครับผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับผมในเวอร์ชันที่ผ่านมานะครับมันดาวน์โหลดเหมือนกันเลยนะครับผมใน Google Drive นั่นเองนะครับ ก็ทำตามได้นะครับเพียงแค่ผู้ชมเนี่ย ดาวน์โหลดให้ถูกเวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 0.45 นั่นเองนะครับดาวน์โหลดให้ถูกเวอร์ชันนะครับมันถึงจะเล่นกับ Minecraft มือถือเวอร์ชันล่าสุดได้นั่นเอง นะครับถ้าโหลดผิดเนี่ยนะครับมันบั๊กแน่นอนคุณผู้ชมนะครับก็ดาวน์โหลด ให้ตรงเวอร์ชันดีๆนั่นเองโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเจอใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ